กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันอีกหนึ่งครั้งสำหรับวันนี้นะครับ กับวันนี้ถึงได้เวลาส่งงานของสำหรับรถ BMW ครับซีรีส์ 330e คันนี้นะครับ ตัว M Sport Package จะบอกแล้วว่าคันนี้ไม่ใช่รถใหม่ป้ายแดงนะครับ แต่ว่าเป็นรถที่ก่อนหน้านี้เคย wrap สติกเกอร์ใสกันรอยมานะครับ แล้วก็หลังจากที่ลอกออกแล้วนะครับ ก็จะ ทำการเคลือบแก้วหรือจะ ติดฟิล์มใสต่อกันนี้ก็แล้วแต่ลูกค้า แต่ลูกค้าคันนี้เลือกที่จะติดเคลือบแก้วก่อนนะครับ เรื่องของการติดฟิล์มใสกันรอยนี่เรายังไม่ทราบว่าลูกค้าจะไปทำหรือไม่นะครับ แต่ก่อนอื่นที่จะทำอะไรทั้งนั้นนะครับ ก็จะมีการ เคลือบแก้วก่อนนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับ หลังจากที่ลอกออกมาแล้วเนี่ยก็จะมีริ้วรอยจากการติดตั้ง หรือว่าเช็ดถูขัดสีอะไรก็แล้วแต่ ยังไม่ได้ทำมาก่อนหน้านี้ แต่ตอนนี้เราทำให้สวยงามที่สุดก่อนที่เราจะไปทำอย่างอื่นต่อ หรือลูกค้าจะมาพาเจ้าคันนี้ไปเที่ยวนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับรถสวยแล้วจะไปไหนก็ได้นะครับสำหรับคันนี้นะครับโปรแกรมการเคลือบแก้วแบบ Mega Ceramic Pro นะครับภายนอกภายในกระจกห้องเครื่องห้องโดยสารรวมถึงล้อแม็กความเงางามไม่ต้องพูดถึงครับ เราโชว์กันตลอดทุกๆขั้นตอนอยู่แล้ว ลูกค้าน่าจะมั่นใจได้ในจุดนี้นะครับ เรื่องของการเตรียมผิวนะครับ ไม่ต่างจากรถใหม่ป้ายแดงเลยอย่างที่เห็นนะฮะสำหรับตอนนี้นะครับรถ BMW Series 330e คันนี้นะครับพร้อมที่จะโลดแล่นและสวยเด่นสะดุดตาทุกๆคนแล้วนะครับโอเคพากันดูกันในห้องก่อนเพราะว่าข้างนอกตอนนี้ร้อนมากแล้วก็ฝุ่นเยอะผมก็เลยไม่อยากจะจอดโชว์กลางแดดแล้วนะพามาดูกันในห้องบ้างสำหรับสีดำนะครับ อากาศอย่างนี้นะครับ จะบอกว่าถ้าออกไปข้างนอกเนี่ย ตอนนี้นะครับรถเนี่ยจะมีผลึกเมทัลลิกนะครับ สวยเด่นมากๆนะครับ อย่างที่เห็นนะตอนนี้นะเห็นปะทุกคนจะเห็นอยู่ในกล้องนะ ก็อันนี้เป็นไฟสีเหลืองผมขอใช้แทนพระอาทิตย์แล้วกัน ตอนนี้นะครับสำหรับรถคันนี้พร้อมที่จะส่งแล้วนะฮะก็พามาดูนะครับ สภาพก่อนที่เราจะส่งกันนะครับ ทุกๆส่วนสวย น่ามองมากๆครับรถใหม่ก็ยังต้องหันมาดูนะครับสำหรับคันนี้ต้องขอขอบคุณท่านลูกค้ามากๆครับตัดสินใจไม่นานเลยนะฮะเอารถเข้ามาทำเสร็จ แล้วก็ รอรับอีกหนึ่งวัน เพราะว่าคันนี้อย่างที่บอกนะครับ ก่อนหน้านี้จะมีการติดฟิล์มใสกันรอยมาแล้วเขาลอกออกเสร็จก็รีบมาทำการเคลือบแก้วก่อนเลยก่อนที่จะทำอย่างอื่นต่อ หรือว่าจะไปเที่ยวที่ไหนก็ตาม ก็จะมีการปกป้องนะครับสำหรับน้ำยาเคลือบแก้วในสมัยนี้นะฮะจะเป็นโครงสร้างเซรามิกจะทำให้สีมีความแข็งแรงขึ้นในระดับโมเลกุลนะครับ ก็สบายใจและไว้ใจได้ครับว่าสีของท่านจะมีความแข็งแรงทนต่อทุกสภาพอากาศนะครับ ไม่มากก็น้อยอย่างน้อย 50-50 นะครับ ที่สำหรับหินที่มากระเด็นใส่รถมันก็จะไม่เป็นรอยมาก โอเคนะฮะสำหรับวันนี้นะครับมิกกี้เสียรถสวยกับรถที่อยู่ ด้านหลังผมแล้วก็งานอีกหลายๆคันที่มากัน แบบต่อเนื่องจริงๆนะครับขอบคุณท่านผู้ชมมากๆครับผมใครที่สนใจทำการเคลือบแก้วนะติดต่อสอบถามจองคิวเข้ามาก่อนครับจะได้คิวและเวลาที่ชัดเจนนะครับสำหรับวันนี้มิกกี้เสรถสวยลาท่านผู้ชมไปก่อนกับนี่ครับ BMW Series 330e คันนี้ สวัสดี